ดูแนวคิด รื้อนครวัดและปราสาทขอม สมัยรัชกาลที่สี่ สู่การจำลอง นครวัด ตั้งที่วัดพระแก้ว ขอขอบคุณที่มาศิลปวัฒนธรรมฉบับ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้เขียนใช้นามว่าคุณชาญวิทย์เกษตรสิรินะครับ ลงเผยแผ่เมื่อ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ในที่นี่ด้วยนะครับ พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สี่ ฉบับของเจ้าพระยา ทิพากรวงศ์ขำบุญนาค พศสองพัน สามร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับ มีเรื่องราวที่แปลกประหลาด และน่าสนใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการรื้อปราสาทขอมในกัมพูชา เพื่อนำเข้ามาไว้ในสยามประเทศ สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่นะครับ กล่าวคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริว่าให้ไปรื้อปราสาทหินนครวัดของกัมพูชาที่เมืองเสียมราชหรือเสียมเรียบนะครับ เข้ามาไว้ในกรุงเทพ และเพชรบุรี และก็ได้ให้พระสุพรรณพิสาร ขุนชาติวิชา ออกไปเที่ยวดูที่เมืองหลวง พระนครธม และพระนครวัดนะครับ กลับมากราบทูลว่ามีแต่ปราสาทใหญ่ๆทั้งนั้น จะรื้อเอาเข้ามาเห็นจะไม่ได้ ดังนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เลยรับสั่งให้ไปรื้อปราสาทตาพรม ซึ่งมีขนาดย่อมกว่าปราสาทหลังนี้ในปัจจุบัน แต่เป็นที่นิยมชมชอบของบรรดานักท่องเที่ยวมากนะครับ เพราะเป็นปราสาทที่ฝรั่งเศส หาได้บูรณะไม่ปล่อยให้อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ มีต้นไม้และ รากไม้คือต้นสปง โอบล้อมปกคลุมอยู่เต็มไปหมดนะครับ และก็ดูเหมือนจะเป็น ฉากถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Tomb Raider นะครับ ที่มีนางเอกสาวสวยสุดเซ็กซี่คือแองเจลิน่าโจลีนำแสดงนั่นเองนะครับ พระพงศาวดารกล่าวต่อว่ามีการส่งคนออกไป สี่ผัดผัดละห้าร้อยคนนะครับ ให้แบ่งเป็นกองชักลากบ้าง กองส่งบ้าง ตั้งพลีกรรมบวงสรวง ได้ลงมือรื้อปราสาท เมื่อวันเดือนหกขึ้นเก้าค่ำนะครับ เหตุการณ์รื้อปราสาทด้วยจำนวนไพร่พลถึง สองพัน นี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของ กษัตริย์กัมพูชาคือสมัยของพระเจ้านโรดม ซึ่งครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ สมัย นั้นกัมพูชาตกต่ำอ่อนแอจนกลายเป็นประเทศราชของสยามและเวียดนามนะครับ ก่อนที่จะหนีไปยอมรับการเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ในสมัยดังกล่าวเมืองเสียมราชหรือเสียมเรียบ และเมืองพระตะบองยังขึ้นตรงกับทางกรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีขุนนางท้องถิ่นตระกูลอภัยวงศ์ปกครองอยู่ และพระสุพรรณพิสาร ขุนนางเมืองนี้นั่นแหละนะครับ ที่ถูกรับสั่งให้ไปเป็นหัวหน้าควบคุมการรื้อปราสาทตาพรมนะครับ เราไม่ทราบเหตุผลเบื้องหลังที่แน่ชัดว่าทำไมรัชกาลที่สี่ถึงโปรดจะให้รื้อปราสาทหินมหึมานั้นจากกัมพูชาใน ช่วงนั้นนะครับ สมัยดังกล่าวน่าจะตรงกับที่ฝรั่งเศสกำลังคืบคลานเข้ามาเขมือบดินแดนอินโดจีนนะครับ โดยจะค่อยๆได้เวียดนามกัมพูชาและลาว ไปเป็นอาณานิคมตามลำดับนะครับโปรดสังเกตคำว่าอาณานิคมกับคำว่าประเทศราชซึ่งเป็นระบบที่แตกต่างกันของตะวันตกกับตะวันออกนะครับ และก็แข่งกับอังกฤษที่ได้เขมือบบางส่วนของพม่าและมาลายูไปแล้วทำให้สยามตกอยู่ในฐานะ รัฐกันชนนะครับ หรือ buffer นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือการรื้อถอนปราสาทหินครั้งนั้นล้มเหลวนะครับ และ พระราชพงศาวดารกล่าวไว้ว่า กล่าวไว้อย่างน่าตกใจว่ามีเขมรประมาณสามร้อยคนนะครับ ออกมาจากป่า เข้ายิงฟันพวกรื้อปราสาท ฆ่าพระสุพรรณพิสารตายคนหนึ่ง พระวังตายคนหนึ่ง บุตรพระสุพรรณพิสารตายคนหนึ่ง ไล่แทงฟันพระมหาไทย พระยกกระบัตรป่วยเจ็บหลายคนนะครับ แต่ไพร่นั้นไม่ทำอะไรแล้วหนีเข้าป่าไป เป็นว่าในสมัยนั้นมีชาวกัมพูชาหรือเขมรตั้งตัวเป็นเสมือนกองจรยุทธ์และก็โกรธแค้นการลักลอบเข้าไปรื้อปราสาทของเขา ถึงขนาดยิงฟันบรรดาขุนนางหัวหน้าที่ควบคุมไปแล้วนะครับ ถึงกับล้มตายเป็นจำนวนมาก และก็เป็นเหตุ ทำให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ต้องทรงระงับโครงการรื้อปราสาทหินดังกล่าวนะครับ เปลี่ยนเป็นให้จำลองปราสาทนครวัดเล็กๆดังที่ พงราชพระราชพงศาวดารได้กล่าวไว้ว่า ให้ช่างกระทำจำลองตามที่ถ่ายเข้ามานั้น ขึ้นไว้ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งก็คือที่วัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวังนั่นเองนะครับ และเมื่อนายกรัฐมนตรีฮุนเซนมาเยือนนายกชาติชายชุนหวันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในช่วงของการเจรจาความเมืองยุคของการเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าของอุษาคเนย์ก็ยังขอแวะเข้าไปชมปราสาทจำลองนี้ด้วยนะครับ